สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนุ้ยในช่อง Have a Nui's Day อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นุ้ยมีข่าวดีจากธนาคารออมสินมาฝากทุกคนค่ะ ธนาคารออมสินเปิดให้กู้รอบ 2 แล้ว เปิดให้กู้ฉุกเฉินรายละ 50,000 บาท ก่อนที่เราจะไปรับฟังรายละเอียดนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนุ้ยค่ะ ธนาคารออมสินเปิดให้กู้รอบ 2 เปิดให้กู้ฉุกเฉิน รายละ 50,000 บาท ผ่อนนาน 3 ปีเลยค่ะ ดอกเบี้ย 0.35% ต่อเดือน สำหรับผู้มีรายได้ประจำนะคะ ยื่นขอกู้ฉุกเฉินง่ายๆ ผ่านเว็บไซต์ของธนาคาร เพียง 4 ขั้นตอนเท่านั้น 4 ขั้นตอนกู้เงิน 50,000 บาท 1. ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ธนาคาร กรอกข้อมูลส่วนตัวที่ธนาคารกำหนด 2. ธนาคารจะแจ้งให้มาติดต่อที่สาขา 3. ยื่นเอกสารขอกู้ที่สาขา 4. ธนาคารพิจารณาเอกสารประมาณ 4-15 วันทำการค่ะ คุณสมบัติของผู้กู้นะคะ 1. สัญชาติไทยมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ ต้องไม่เกิน 65 ปี 2. ผู้มีรายได้ประจำ แต่มีรายได้ลดลง หรือขาดรายได้เนื่องจากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด เช่น พนักงานบริษัทในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว หรือธุรกิจบริการและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องเป็นต้น 3. เป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่แน่นอน มีสถานที่ประกอบอาชีพสามารถติดต่อได้ค่ะ 4. เป็นผู้ฝากเงินประเภทเผื่อเรียกของธนาคาร 5. มีการตรวจสอบรายได้จากกรมสรรพากรนะคะ ถ้ามี เงื่อนไขสินเชื่อ 1. ให้กู้ตามความจำเป็นและความสามารถในการชำระคืน ไม่เกินรายละ 50,000 บาท 2. อัตราดอกเบี้ยคงที่ flat rate ร้อยละ 0.35 ต่อเดือน 3. ต้องมีหลักประกันบุคคลค้ำประกัน 1-2 คน หรือหลักประกันประเภทอื่นๆที่ธนาคารกำหนด 4. ระยะเวลาชำระคืนเงินกู้และดอกเบี้ยไม่เกิน 3 ปีค่ะ 5. ผ่อนชำระ 36 งวด ชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นรายเดือน โดยหักเงินชำระจากบัญชีเงินฝากของผู้กู้ค่ะ 6. ระยะเวลาอนุมัติเงินกู้และจัดทำสัญญา สิ้นสุดวันที่ 30 ธันวาคม 2563 หรือจนกว่าจะครบกำหนดวงเงินโครงการจำนวน 20,000 ล้านบาทค่ะ เอกสารใช้ในการขอกู้ของผู้กู้หรือผู้ค้ำประกันนะคะ 1. เอกสารส่วนบุคคล มีนะคะสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านถ้ามีนะคะ ใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีของผู้กู้และคู่สมรสหรือผู้ค้ำประกันค่ะ แล้วก็เอกสารแสดงสถานภาพเช่นสำเนาใบสำคัญการสมรสถ้ามีค่ะ สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกธนาคารออมสิน หรือบัญชีฝากพื้นฐานของผู้กู้ 2. เอกสารทางการเงิน มีสลิปเงินเดือน หรือหลักฐานการรับเงินเดือนเดือนล่าสุดนะคะของผู้กู้และผู้ค้ำประกัน กรณีผู้ค้ำประกัน ไม่ใช่ผู้มีรายได้ประจำ ประกอบอาชีพอิสระนะคะ สามารถใช้บัญชีรับจ่ายย้อนหลัง 3 เดือนโดยอนุโลมค่ะ แล้วก็เอกสารแสดงการเดินบัญชี statement ย้อนหลัง 3 เดือนของผู้กู้ และเดือนล่าสุดของผู้ค้ำประกันค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็ได้ทราบรายละเอียดกันแล้วนะคะว่าถ้าจะทำเรื่องกู้ฉุกเฉินกับธนาคารออมสินต้องทำยังไงบ้างและใช้เอกสารอะไรบ้าง ก็ขอให้ทุกคนที่ทำเรื่องกู้นะคะ โชคดีได้เงินกันทุกคนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ